ผมว่าความสุดยอดคือได้มาจัดที่สนามหลวงนี่เป็นอะไรที่แบบ represent ความเป็นกรุงเทพความเป็นประเทศไทยมากที่สุดแล้วนะครับผมก็ดีใจมากๆที่วันนี้มีโอกาสได้มาเห็นกับตาเนื้อของตัวเอง
อ่า
ครับผม
ปกติเป็นคนชอบอะไรที่เป็นแบบงานแบบนี้อยู่แล้วไหมนิทรรศการศิลปะหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะวิน
ชอบนะชอบนะครับ ก็จริงๆที่ห้องก็มีหลายตัวเลย มีทั้งแฟนๆส่งมาให้ แล้วก็มีคนแบบว่ามานำเสนอเราอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งมาให้เราอะไรเงี้ยครับก็เราก็มีเป็นคอลเลกชันเรียงไว้อยู่ในห้องอยู่แล้วครับ วันนี้ก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของ KAWS Holiday ครับ
เมื่อกี้ได้เจอเจ้าของผลงานด้วยใช่ไหมคะได้เจอไหมเออเป็นไงบ้างได้คุยอะไรกันบ้าง
ใช่เมื่อกี้ได้เจอแล้วครับ ได้ทักทายกันเรียบร้อยแล้วครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับ
ได้คุยอะไร
ดีใจที่เขาจริง ๆ ดีใจที่เขาเลือกมาที่ประเทศไทยด้วยนะครับทำให้เราได้แบบเห็นแบบตัวยักษ์อยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยครับ
เพราะจริงเขาก็ไปทั่วโลกเลยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาเลือกมา
ใช่ใช่ หนึ่งในประเทศที่มาใช่ครับ ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็ดีใจแทนคนไทยทุกคนด้วยครับ
เชิญชวนหน่อยค่ะถึงวันที่25
ได้ครับ อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาที่ KAWS Holiday Thailand นะครับ ถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับ ใครยังไม่มารีบมาดู ผมว่าสวยทั้งตอนเช้าแล้วก็สวยทั้งตอนกลางคืนเลย เมื่อกี้ผมได้มีโอกาสถ่ายตอนช่วงเย็นก็สวยไปอีกแบบ แล้วก็กลางคืนก็มีการเปิดไฟของพระจันทร์ด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองมาถ่ายรูปกัน
ฟรีใช่ไหมคะเข้าชมฟรี
ฟรีครับผมก็เปิดตั้งแต่ 7 โมงมาได้ตั้งแต่เช้าเลยครับ
อ่า โอเค อ่ะของเราบ้าง
ครับ
ขนม
มัน mass
เห็นว่าแบบขายจนขายหมด
เออ
กินหรือยัง
หน้าร้านจนแบบว่า
ทุกวันวันละ 300-400
โอ้ยสุดๆ
อันนี้
อ่ะ
สุด
เขา FC ตัวจริง
Red Velvet อ่ะ
ๆสุดยอด โอ้
เออ
รู้ชื่อรถด้วย
อ่า
เห็นไหมล่ะ
ครับผมก็ดีใจล่าสุดเมื่อเช้านั่งดูก็มีคนแบบถ่ายรถขนมากระลองแล้วบอกให้เขาจอด ผมก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งจอดนะ มันอยู่บนทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยก็ขับไปก่อนครับผม <laughs> ครับดีใจมากๆที่ทุกคนสนใจนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองทานจริงๆ เพราะว่าทุกคนหลังบ้านคือตั้งใจทำมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆหรือว่าน้องๆฝ่ายผลิตเองก็ทุกคนตอนนี้คือ อย่างที่บอกคือเปิด OT ไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว ก็ทุกคนเต็มที่มากๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ลองชิมลองทานกันครับ แล้วก็อย่างหน้าร้านเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าจัดการให้ดีที่สุด เพราะว่าเราตั้งรับไม่ทันจริงๆ
เออ
เพราะว่าวันหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งก็คือคนเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้พวกเราเตรียมการไม่ทันนะครับ ก็เลยมีการแบบสนับสนุนเต็มที่ช่วยกันเต็มที่ทั้งทีมหลังบ้านและทีมหน้าบ้านครับตอนนี้
ตอนนี้
เรียกว่าขาดตลาดกลายเป็นของขาดตลาดอ่ะ
ใช่ครับผลิตไม่ทันผลิตไม่ทันเลย เพราะว่าออเดอร์มันมาแบบว่าไม่ได้คาดคิดไม่ได้ forecast มาก่อนนะครับ ก็พยายามเต็มที่อย่างที่บอกว่าทุกคนก็อย่างทีมพี่ผลิตเนี่ยผมรู้สึกเห็นใจมากๆ เพราะว่าเขาต้องทำงานดึกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามที่จะช่วยมาผลิตแล้วก็ให้ทุกคนได้ทานกันครับ
มี plan ไว้ไหมว่าแบบงั้นต้องเพิ่มปริมาณยังไงดีให้มันเพียงพอต่อผู้แบบ ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยวิน
ครับก็พยายาม plan ในอนาคตมากกว่าครับในการที่เราผลิตเพิ่ม แล้วก็คือ process มันค่อนข้างกว้างมากมันไม่สามารถผลิตวันนี้แล้วพรุ่งนี้สามารถเพิ่มได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องมีการบ่มของตัวมาการองอย่างมาการองที่คนทานเนี่ยครับก็จะมีบ่มถึง3-5 วันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมี period ของมันแล้วการที่เราจะเพิ่มออเดอร์ขึ้นมาเนี่ยคือเราจะต้อง forecast ค่อนข้างนานเหมือนกัน แล้วก็มีการสั่งวัตถุดิบขึ้นมาอีก
เออ
บางชนิดก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนในการสั่งเนี่ยครับ
เราคิดไหมว่ามันจะ mass ขนาดนี้
ขนาดนี้
โหไม่คิดเลย
โดยผู้ใช้จริงอ่ะ
ไม่คิดเลยครับไม่เคยคิดเลยครับคือทีมงานพวกเราทุกคนนะครับเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็พยายามทำเขาเรียกว่าตัวผลิตภัณฑ์ให้ดีที่สุดให้ตอบโจทย์ทุกคนมากที่สุดให้ทุกคนรู้สึกว่ามันอร่อยนั่นคือโจทย์ของเราแล้วก็อยากให้ทุกคนทานแล้วมีความสุขแค่นั้นเองครับแต่ว่าพอทุกคนทานแล้วยิ่งชอบยิ่งบอกต่ออะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นรางวัลของพวกเราที่เหนื่อยแล้วก็เต็มที่มาทั้งหมดครับ
อาจริงๆกันน่ะ มีลูกค้าบ่นๆมาแบบเราต้องตอบเขายังไงบ้างอะคนที่เขาแบบเฮ้ยต้องรอต้องรออะไรแบบเนี้ย
ครับพวกโอ้ เต็มเลยครับตอนนี้
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้เพิ่งรับสายเองทีมแอดมินบอกว่าตอบไม่ทันแล้วไลน์แตกมากอย่างเงี้ยครับก็เปิดโอเพิ่มเหมือนเดิมก็คือเรียกให้คนที่เป็นทีมแอดมินเงี้ยครับตอบให้หมดอะไรเงี้ยเพราะปกติคือเขาจะสลับกะกันวันนี้เขาหยุดอีกวันหนึ่งคนหนึ่งตอบอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้คือลุมเลยหลายคนมากนะครับในการช่วยกันตอบไลน์แล้วก็พยายามที่จะ
เออ
ทำออเดอร์ให้เร็วที่สุดตามที่ทุกคนต้องการครับ
ทีมงานไม่มีใครเป็นลมเป็นแล้งไปใช่ไหมคะ
ใกล้แล้วฮะ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ
ได้แล้ว <laughs> เออ
กี่สาขา
ตอนนี้23ครับ23สาขาใช่แล้วก็มีสาขาที่ต่างจังหวัดด้วยอย่างเชียงใหม่เราก็เพิ่งไปเปิดมานะครับหรือว่าอยุธยานะครับแล้วก็มีพัทยาด้วยครับผมฝาก
ขายขายดีขนาดนี้แสดงว่าโอกาสที่จะเปิดสาขาเพิ่มก็มีไหมคะวิน
มีครับก็เราอยู่ใน plan ที่เราเปิดสาขาเรื่อยๆเลยทั้งปีนะครับเราก็มี road map เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วทั้งปีนะครับว่าจะเปิดที่ไหนบ้างแต่ที่แน่นอนคือภายในปีนี้ผมจะไปให้ครบ4ภาคให้ได้
อ๋อ สี่
นะครับเพื่อจะได้ให้ทุกคนได้ทานกันนะครับ
วินสี่ภาคแล้วนะตอนเนี้ยใช่ไหมจะเป็นวินสี่ภาคใช่ไหมคะ
<laughs> วินสี่ภาคเหรอเรียกว่าสุรีสี่ภาคดีกว่า
อา อา <laughs> เออ
อย่างช่วงแรกๆเขาไม่เข้าใจว่าเฮ้ยราคาสูงแต่พอลองกินแล้วมัน
ครับ
อร่อย
ปึ้งมันอร่อย
ครับอย่างที่ผมอธิบายมาโดยตลอด <laughs> ก็คือเราไม่ได้อยากจะขายราคาสูงนะครับแต่ว่าด้วยingredient ของเขาด้วย costing ของเขาที่ทำมามันสูงมากจริงๆแล้วทุกวันนี้คือราคาของวัตถุดิบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตเอยหรือว่าเนยขึ้นหมดเลยนะครับแต่ว่าเราไม่ขึ้นราคาเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัว
คืนนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะขอเชิญทุกท่านอยู่ร่วมฟังดนตรีสนุกๆจากดีเจของเราค่ะที่จะมาสร้างบรรยากาศสบายๆให้ทุกท่านได้ผ่อนคลาย
margin ของเราไม่ได้เยอะเลยนะครับในการทำของตรงนี้ครับแต่ว่าเราแค่อยากจะทำของให้ดีที่สุดออกมาให้ทุกคนได้ทานแค่นั้นเองครับ
แล้วก็เพลิดเพลินไปตลอดทั้งคืน
พี่วินกินทุกวันอย่างนี้แบบ
ไม่ว่าจะเป็น
น้ำหนัก
เรื่องเดินชมผล
แบบ
มีไหมมีผลไหม
งานถ่ายรูปนั่งพักใต้
ไหม
คุมฮะคือถ้าวันไหนเราชิมอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามไม่กินข้าวเลย
แสงจันทร์นะคะต้องขอให้ทุกๆท่านมีช่วงเวลาที่ดีไปพร้อมๆกันค่ะก่อนจากกันในวันนี้นะคะขอทิ้งท้ายไว้สำหรับงาน KAWSHOLIDAYTHAILAND ค่ะ
เราก็คือจะงดข้าววันนั้นแล้วก็ชิมอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็จะชิมแบบ ชิ้นเล็กๆพออะไรเงี้ย
จะจัดถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะคะขอความกรุณาทุกท่านที่ได้เก็บภาพความประทับใจในวันนี้หรือท่านที่มาเยี่ยมเยือนในวันอื่นๆค่ะอย่าลืมแชร์ความรู้สึกของท่านผ่านแฮชแท็ก
แล้วให้เรารู้ว่าโอเคแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าวิธีการชิมเนี่ยคือจริงๆชิมหลายคนมากนะครับเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากยึดตัวเราเองว่าที่อร่อยอยากให้ เป็นเสียงส่วนใหญ่มากกว่าครับ
อย่างตอนนี้มัน
นะคะก็คือ KAWS KAWSHOLIDAY All
mass ถึงขั้นคนอยากสมัครงานด้วยแล้ว
<laughs> เห็นแล้ว
Rights Reserved แล้วก็ Central Embassy ค่ะ
ยินดีครับยินดีส่งเรซูเม่เข้ามาได้ครับ
Ladies and gentlemen, and the night's not over yet.
ก่อนหน้า นี้ก็หายากเหลือเกิน
Our DJ is now ready to take us to a more relaxed, fun vibe, so feel free to stay, enjoy the music, and walk around, take in the atmosphere.
<laughs> ส่งเรซูเม่เข้ามาได้ ครับผมก็ มี ทีม HR ที่คอยดูแลอยู่ครับผมก็ จะมีการ pre-screen แล้วก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยครับตอนนี้เราเปิด รับหลายตำแหน่ง
Before we wrap up, just a quick reminder, KAWS Holiday Thailand is open until May the 25th,
เหมือนกันครับ ขอบคุณ มากครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
right here at Sanam Luang. Admission is free, and if you are capturing special moments, don't forget to tag us with KAWS, KAWS Holiday, All Rights Reserved, Central Embassy. Thank you very much and enjoy the rest of your evening.
พี่วินกล้องนี้ค่ะหนึ่งสอง หนึ่ง
ชอบกินรสอะไรครับ
ดูไบ
จริงเหรอ
ชอบดูไบเลยไม่เป็นแล้วก็ birthday cake
โอ้โหแม่นเวอร์อะ ครับ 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 โอ้ยฝนตก คุณครับ ขอบคุณอ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ